รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle.
ข้าวเหนียว ลงไป โปะอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ ต้องจิ้มเลยค่ะ
จิ้มเลยนะไม่ต้องเกรงใจกันนะ
ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ เนี่ยค่ะ ถือว่าพื้นเมืองจริง ๆ เคล้ากับหอมเจียวทอด กระเทียมทอดเนี่ย พริกคั่ว
ลำแต๊ะๆเลย
ลำแต๊ๆ
ถ้า ได้ทานอย่างนี้ทุกวันครับ สุขภาพจะดีมาก คืออาหารไม่มีไขมัน ถ้าชอบผักสดก็มีผักลวกก็มี
ผักออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับน่าจะเอากลับบ้านได้ด้วยนะครับ เป็นอาหารที่ คู่ครัวไทย ล้านนาอันนี้ก็อร่อยครับพี่น้อง นี่ครับนำเสนอเลยนะ ส่วนผสมเขา ใส่ใจมากนะครับคุณผู้ชม
ละเอียดอ่อนมาก เยอะมากๆเลยค่ะ
มีตับด้วย
กว่าจะได้มาใช่เครื่องในหมู
นะครับ ครับ
ที่สำคัญคือสูตรของเครื่องแกงนี่แหละ
กลับยังไงครับ
ความเข้มข้น
อืมเข้มข้นจริงๆ
ใช่ค่ะ ลูกค้าซื้อกลับกรุงเทพขึ้นเครื่องด้วย
ครับ
ลาบเนี่ยแหละค่ะ <chuckles>
เป็นสินค้าโอท็อปไปเลย
ใช่ <chuckles>
<laughs> ครับอ้าว
นะคะแล้วก็อันดับต่อมาก็จะเป็น
ต่อมาครับผม
เอ่อ แกงฮังเล
แกงฮังเลคือ
อันนี้ก็แกงฮังเลนี่คือทางภาคเหนือนี่คือ มาต้องทาน ยิ่งเป็นขันโตกเนี่ยต้องมีแกงฮังเลค่ะ
ครับ ไม่ต้องเกรงใจเลย
ก็จะเป็นค่ะ เป็นกระดูกอ่อนของเบทาโกรเช่นกันนะคะ ซี่โครง
ครับ
ที่เรานำ นำตรงนี้ที่มาใช้
ขออนุญาตจิ้มครับ เข้าน้ำเข้าเนื้อจริงๆนะครับ อร่อยมากเลยนะ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรานึกถึงภาคเหนือนะครับ ส่วนผสมของหมู
ต้องข้าวเหนียวจิ้มเลยค่ะ
ทานข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ
ฮังเลเนี่ย ใช่ ต้องปั้นข้าวเหนียวจิ้มเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าความเข้มข้นของน้ำ
นะครับ
กับเนื้อหมูอะค่ะ เป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีขิงซอยที่ใส่ไปด้วยนะคะ
ครับมีส่วนผสมขิงซอย
กับกระเทียมค่ะ แล้วก็ กระเทียมดองค่ะ ที่จะใช้ด้วย เคี่ยวเคี่ยวค่ะต้องเคี่ยวให้ยุ่ยให้เปื่อย
ใช่ ครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมเมนูต่อมาเลยครับก้อย
ก็จะเป็นไส้อั่วค่ะ
นี่ไงครับอยากจะทานไส้อั่วเนี่ย
ไส้อั่ว ไส้อั่วเนี่ยค่ะ
ไส้อั่วนี่มันมีกี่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 ชนิดครับ
ค่ะ อันนี้ไส้อั่วชนิดเผ็ดนะคะ
อ๋อมีชนิดเผ็ด
มีเผ็ดกับไม่เผ็ด ใช่
ครับ อันนี้คือชนิดเผ็ด
อันนี้ลูกค้าจะชอบมากค่ะ
ครับ
แต่ต้องทานร้อนๆนะคะ
เรามาตอนเย็นแล้วนะครับก็เลยไม่ร้อนครับ
ข้าวเหนียวจิ้ม ไม่ร้อนแล้ว <laughs> แล้วทานกับ
มาตอนเย็นแล้ว
อ่า ทานกับขิง
ครับ
หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนู เนี่ยค่ะ เครื่องเคียงเลย
นี่นี่หมดแล้วครับเครื่องเคียงทั้งหมดคุณผู้ชม
ค่ะ
นะ อ่าเมนูที่เกี่ยวกับผักเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นแกง
แกงแคไก่บ้าน
แกงแคไก่บ้านนะครับแล้วก็เนี่ยน้ำพริกนี่ครับ
น้ำพริก
ที่ว่าชอบนะครับ สำหรับทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผม ทีนี้ เมนูทั้งหมด ทั้งหมดนี้นะครับยังมีอีกมากมายทีเดียวคุณผู้ชมแต่ว่าที่พี่อ้อยมาต้อนรับเราวันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของทางร้านเราจะได้บรรยากาศของ พี่น้องชาวล้านนาชาวจังหวัดน่านนะครับผม การเดินทางมาที่ร้านนะครับ ถ้าเรามาที่ตัวในเมือง ใช้ระยะเวลาไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่นานค่ะ รถไม่ติดค่ะ
ไม่นาน ไม่ติดครับ
ไม่ถึง สิบ นาที
มาทางเรือได้ไหม
มาทางเรือ
เห็นเป็นพายเรือ
มยังไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ เอ่อ มาทางสะพานที่จะข้ามมา สะพานพัฒนาภาคเหนืออะค่ะ
ครับผม
นะคะ
อืม
ข้ามมาพระธาตุแช่แห้ง ก็เลี้ยวซ้ายก็ลง ลงสะพานก็ผ่านร้านสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ถึง ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สามารถโทรมาจองที่ร้านที่หมายเลข
อ่า ศูนย์ แปด เก้าศูนย์
ครับ
เจ็ด สาม สี่ หก แปด แปด
ครับ
อีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด แปด ค่ะ
อืมครับ
สำรองที่นั่งได้เลยค่ะ
ครับ ถ้ามีโอกาสมาเมืองน่าน นะครับผม ก็ ขอแนะนำที่ร้านเฮือนเจ้านางเป็นร้าน อันดับหนึ่งเลยทีเดียวในเรื่องของการเดินทางของนักชิมนะครับ เอาวันนี้รายการอร่อยชัวร์ทั่วไทยนี้ได้มาพิสูจน์แล้วว่า ทั้งบรรยากาศแล้วก็รสชาติของอาหารนี่ถือว่า ใช่ กดไลค์ให้หมดเลยครับผม อันนี้เป็นเมนู ที่แนะนำอยากแนะนำนะครับ ก็ ในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าเราได้มาเที่ยวจังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งก็ลองแวะมา ชิมดูนะครับก็บอกได้เลยว่าอร่อยชัวร์ทั่วไทยได้แนะนำมานะครับวันนี้ก็มี รับรองความอร่อยให้กับ เฮือนเจ้านางนะครับผม ครับคุณผู้ชมทวนเมนูอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือแกงแคไก่บ้านนะครับ ตามด้วย
ออเดิร์ฟเมืองค่ะ
ออเดิร์ฟเมืองนะครับตามเซตนี้นะครับผม แล้วก็
กระดูกอ่อนทอดมะแขว่นค่ะ
กระดูกอ่อนทอดมะแขว่นนะครับเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ และก็ขาดไม่ได้นะครับนี่ต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะครับ นี่คือเมนูได้มาชิม ถือว่าผ่านทุกเมนูนะครับอันนี้ไม่ถือว่า ไม่เสียเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองน่าน ชีวิตของชาวเมืองน่านนี่รู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ไม่ค่อยเร่บริ่งไม่เร่ไม่เร่งรีบ นะครับผม เราได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตแล้วคือจิตใจในบรรยากาศแล้วก็ ความมีน้ำใจของชาวเมืองน่าน นะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากมายมีศิลปวัฒนธรรมให้เราได้สัมผัสเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเมืองน่านนะครับวันนี้ทางรายการอร่อยชัวร์ทั่วไทยต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อยนะครับขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่ ใน รายการอร่อยชัวร์ทั่วไทยโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวที่ มีประโยชน์แล้วก็ร้านอาหารที่อร่อยนะครับติดตามในครั้งต่อไปว่าเราจะไปชิมที่ไหนครับพบพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวขออีกเทคหนึ่ง